แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ทุกคนเข้าใจหนูใช่ไหมคะ
อ่ะคิดใจไปก่อนคิดใจไปก่อน
เข้าใจ
ไม่มีใครใจร้อนเลยมีติคนเดียวเนี่ยแหละ
ไม่รู้มีกี่เรื่องวันนี้
มือสั่นเลย
สองเรื่อง
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เอาเลยเนาะอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะอ่ะเรื่องแฟน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้า
อ่ะเห็นหนูโพสต์แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวก็เลิกเงี้ยหนูก็เลยจัดเต็มอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่เพราะมันเป็นธรรมดาของชีวิตที่เราจะคบใครแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ว่าคนเราก็เลิกกันไม่ว่าจะเป็นด้านการงานด้านความสัมพันธ์หลายๆอย่างซึ่งมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ทุกครั้ง
ค่ะ
คือหลายๆคนก็อยากจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบตลอดไปแต่บางทีมันไม่เกิดขึ้นในชีวิตไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามาคอมเมนต์พอหนูลงรูปแฟนใหม่
อ๋อ
ค่ะ
หวานกันอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอุ้ยจะหวานทำไมเดี๋ยวก็เลิกหนูก็เลยคิดว่าเอ้าแล้วชีวิตต้องนอนอยู่บ้านเหรอต้องนอนแบบไม่มีแฟนไม่มีอะไรไปตลอดเลยเหรอก็เลยบอกว่าหนูก็เลยตอบไปแบบเป็นการแซวหนักนิดนึงว่าเออแล้วจะหายใจทำไมอะถ้าเกิดในเมื่ออยู่ๆก็จะเดี๋ยวจะตายอยู่ดี
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นแบบอุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเราพิมพ์เราโกรธไหมคะเราโกรธ
ไม่โกรธเลยค่ะปกติไม่ค่อยโกรธคอมเมนต์อะไรเลยค่ะพิมพ์แบบมีความแบบฉันจะตอบยังไงดีนิดนึง
อ่า
แต่คิดว่ามันแรงไปไหมคำที่เราตอบกลับไปเนี่ย
คอนกวน อันนี้ไม่นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่าพอเขามาคอมเมนต์ว่า you จะหวานทำไมในเมื่อ you ก็เลิกเราก็เลยบอกว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าแล้วเราจะหายใจทำไมในเมื่อเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ตาย
เออ
มันก็เป็นการยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากแล้วเสร็จทีนี้หลังจากหนูคอมเมนต์อันที่มันแบบ พลาดไปที่มันแรงออกอาจจะแรงนิดนึงหนูก็มีการอธิบายว่าเออชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มีไม่มีใครอยากจะไม่สมหวังในความรักหรอก
อืม
ก็เลยอธิบายไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วแฟนหนูเป็นใครเจอกันที่ไหนขอถามหน่อย
อ้าว เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะไปเจอกันได้ยังไงคะติช่าคนนี้
เจอกับ mutual friends เพื่อนต่อเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอา
แล้วกับคนเก่า
คือ ระยะเวลาคุยเท่าไหร่
อุ้ย
คบกันนานยังคะ
คบกันไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามีคุยกันอยู่สักพักหนึ่งกว่าจะคบก็เลยแบบรอๆนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
อ่ะเขารู้ไหมว่าเราเป็นดาราดังนะเนี่ย
รอคะว้าย ไม่ตอนแรกไม่รู้ค่ะตอนแรกไม่รู้ก็เลยแบบว่าเพราะหนูรู้ว่าพอเขารู้เรื่องนี้มันจะมีความเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกหรือเปล่าหรือเขาจะแบบว่าชีวิตเราแปลกไปหรือเปล่าเราก็เลยพยายามแบบเก็บเรื่องนี้ให้นานที่สุดเท่าที่นานได้ให้รู้จักกันแบบเพราะเขาอยากรู้จักเราจริงๆ
แต่หลายคนก็อิจฉาเพราะว่าติช่างานดีทุกคนเลย
งานดีเนาะ
คนนี้ก็งานดีอีกแล้ว
ชอบของแซ่บอะค่ะ
อันนี้เราเลือกจาก
กินละ
หน้าหรือเลือกจากซิกแพคก่อน
ทั้งสองค่ะเพราะหนูเลือกได้ทั้งสองไงหนูก็ต้องเลือกทั้งสอง
แล้วเขารู้ไหมว่าหนูเป็นคนตลก
ใช่ก็ใช้แบบความตลกเป็นเสน่ห์ของเราดึงเข้ามาด้วยอะค่ะ ค่ะ
เขาเป็นนายแบบไหมติช่า
ไม่ใช่นายแบบเลยหลายๆคนชอบถามว่าเป็นนายแบบหรือเปล่าไม่ใช่เลยทำงานอื่นเลยค่ะ
ทำอะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับfinancial ค่ะเกี่ยวกับ
อ๋อ
การด้านการเงินนะคะ
เขามีเพื่อนเหลือไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้แข่งกัน มีเพื่อนอยู่ค่ะ หลังไมค์หลังไมค์
แต่ตอนนี้เขาอยู่ไทยเนาะหรือว่าอยู่นู่น
ค่ะ ตอนนี้เขากลับไปแล้วก็เลยยากนิดนึงก็เลยมี distance relationship
เอาอีกแล้วนะติ
เออ เป็น
อีกแล้วเป็นอะไรที่
ช่า
มีระยะห่าง
ใจไม่ดีเลยเพราะเราเป็นคนที่
เออเออ
physical มาก
เออนี่
เราชอบที่จะอยู่ใกล้เราชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยากนิดนึงค่ะ
แต่จริงๆ
เรากลัวมันจะเป็นปัญหาเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาไหมคะ
ครั้งที่เราผ่านมาไหมอืม
กลัวถามว่ากลัวไหมหนูขอยอมรับตอนนี้เลยว่าหนูกลัว เพราะว่าหนูเคยมี
ค่ะ
distance มาแล้ว
ค่ะ
ถามว่ายากไหมยากมากเลย ยิ่ง personality เหมือนเรายิ่งยากไปใหญ่เลย ก็เลยรู้ตัวเองด้วยค่ะ
เออ
ก็เลยถามว่ายากไหมยาก
อันนี้มันต้องทำใจตั้งแต่แรกๆเลยมาเตรียมใจ
แล้วต้องทำยังไงอืม
เตรียมใจไว้เลยว่าจะ
ยอมรับ
โอเค เตรียมใจแล้วขั้นหนึ่งเราก็บอกว่าเออถ้าเกิดมันนานเกินไปเนี่ยฉันทนได้แค่นี้นะ คือเราก็set goal ที่เคลียร์แล้วก็ตรงไปตรงมา คือพอความสัมพันธ์มันไกลกันอะมันต้องมีความ
อืม
communication การสนทนาการคุยกันที่มันเคลียร์แล้วมันตรง เพราะไม่งั้นมันจะงอกแงกงอกแงกไปอะค่ะ
อืม
ซึ่งหนูไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
อ่า
แค่ไหนที่เราบอกว่าทนได้แค่นี้แค่ไหน
อ่า
กี่เดือนกี่เดือน
ที่เราตั้งไว้อะ
กี่เดือนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เดือนนี้เดือนอะไรคะเดือน
อ้าวโห
October November December
ถึงธันวาเหรอ
อ๋อ
in 2 months
เออคือถ้าธันวาเขาไม่สามารถใกล้
เออเออเออ
งั้นเราต้อง
ใกล้กว่าเรากว่านี้ได้ก็คือ
มาคุยกันใหม่ว่าเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ว่าเรามาคุยกันใหม่คือตอนนี้มันยังโอเค
อ่า
อ่
อยู่ค่ะคือหนู
อ่า
า
ตรงที่สุดเท่าที่ตรงได้เพราะหนูก็ไม่ได้อยากให้ลูกเขารู้สึกว่าให้ความหวังเกินไปหรือเปล่า
อ่า
เราไม่ได้หลอกใครเราทำได้แค่นี้หรือแค่นี้
แต่คือ
อ่า
เขาเข้าใจไหมเวลาอธิบายเขาไปอย่างเงี้ยว่าฉันทนได้แค่นี้นะ
ใช่เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะเขาคงเข้าใจ
แค่วิดีโอ
เออ
แต่
คอลไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวอะค่ะ
วิดีโอ
ไม่ไหวอะค่ะ
เออ ติช่าถามนิดนึงจริงๆคบกันเป็นแฟนนี่คือกี่เดือนหรือว่ายังไง
เราไว้ใจเขาขนาดไหน
อุ้ย เกือบ ครึ่งปีแล้วป้าที่เขาเป็นแฟน
ครึ่งปี
แต่คุยกันก่อนหน้านี้อีก
อืม
อ่
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดู
อ๋อ
าโอเค
ก่อนว่า wait and see wait and see
เออเออ
เรียกว่า 2 เดือนนี่คือเป็นระยะพิสูจน์ใจเลยว่าจะไปต่อหรือว่าหยุด
พิสูจน์ใจเขาไม่เท่าไหร่พิสูจน์ใจหนูนี่คือสุดยอดแล้ว
เพราะว่าอะไร
หนูใช้ความอดทนทุกวันที่ผ่านไปแบบ
เออ
โอเคค่ะ
เออ
หายใจเข้าว่าไม่เจอไม่เจออย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะไม่เจอไม่เจอ
เขาชื่ออะไรนะคะ
เออ
ค่ะ ชื่อนิกค่ะ นิโคล่า
นิกอืม
โอ้โหบอกเยอะมากเลยเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนอเมริกัน
เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ อายุ 29 จะ 30 แล้ว
เออ
แต่จริง
อย่างนี้เรื่องสาวๆอะไรอย่างเงี้ยมีกลัวไหมคะเขาอยู่ต่างแดนเอ้ยเขาอยู่ไกลจากเราเออ
ต้องมีความไว้ใจกันแค่ไหน
หนูไม่กลัวเลย ไม่รู้มั่นหน้ามาจากไหนเหมือนกัน แต่ไม่กลัวเลยมันมั่นใจมากค่ะ เพราะมีอะไรเราบอกกันแล้วว่า ถ้าเกิดคุณต้องการอะไรเนี่ยเรามาคุยกันได้
อืม
อ่า
เอ อ
เราอะเพราะว่ามีความสัมพันธ์หลายแบบในทุกวันนี้หนูก็ว่าโอเคเราห่างไกลกันเราจะมีแบบนี้แบบนั้นหรือเปล่าอะไรเราคุยกัน
อ่า
แล้วเขากลัวในตัวเราไหมเพราะ
ได้ค่ะ
เขาตัวเราเออ
ด้วยความที่เรา friendly
เขากลัวเรามากกว่าเรากลัวเขาอะเพราะเรา
เออเพราะเรา friendly มาก
เออ
ใช่ใช่ค่ะ แต่หนูพยายามเป็นคนดี และหนูจะเป็นคนดี ตอนนี้ถึง December อย่างน้อยๆ
เออ
แต่จริงๆตัวติช่า
แสดงว่าเราก็กลัวใจตัวเองเหมือนกัน
ไม่ในทางความรู้สึกไม่ค่อยกลัวใจทางนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆติช่าเป็นคนซื่อสัตย์ไหมถ้าสมมติมีแฟน
คิดว่านะเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนไม่เป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนคุยตรงๆ เป็นคนบอกตรงๆ
อ่า
อ่า
ถ้าเกิดวันหนึ่งสมมติตัณหามันเยอะอะจริงๆ กิเลสมันเยอะ เราจะบอกเคลียร์กันจริง
อ่
ๆ
อ่า
อ่ะแล้วจริงๆที่ผ่านมามันมีไหมสำหรับเราอ่ะในตัวเราอ่ะ
า
ถามว่ายากไหมมียาก เพราะว่ายิ่งตอนแต่ก่อนตอนนี้ง่ายขึ้นแต่ก่อนเหมือนกับ ตาลุกวาวเลยอะเดินผ่านแล้ววูบวะวูบวะเราคือเราก็เลยต้องบอกตัวเอง
เออ
และบอก partner ของเราว่ามันเป็นยังไง
อ่า
คือถ้าเกิดเราเคลียร์แล้วเราตรงอะอย่างน้อยเราก็ทำส่วนของเราว่าโอเค I'm honest here แล้วนะฉันตรงไปตรงมากับเธอแล้วนะ
อ่า
เราจะตกลงกันยังไงให้มัน work ที่สุด
อ่าเออ
แสดงยืนยันว่าเราจะไม่ซ้อนแน่นอน
Oh no, no, no,
อ่า
no ค่ะ until December it's clear
อ่า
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 for you, only for you.
โอ้ยเป็นคนชัดเจนมากอ่ะ
โอ้
เออ
ค่ะ
จริงจังจริงจังอ่าอีกเรื่องหนึ่ง
ชัดเจนเวอร์
โอ้เรื่องนี้
รู้สึกไงเราโดนคุกคาม
อ่า
ไม่
ทั้งที่เรา
ค่ะถามว่าช่วงนี้กดดันไหมกดดันเลย
ค่ะ
ยอมรับเลยว่ากดดันเลย มันเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ตึงเครียดกับหลาย ๆ ฝ่าย
อืม
เพราะว่าด้วยกับโควิดมาแล้วรอบหนึ่ง เราก็มีความแบบหลายๆคนก็ unemployed ทั้งเครียดหลาย ๆ อย่างแล้วมาเจอเรื่องนี้ด้วยเนี่ย ตัวเราเนี่ยก็โดนกดดันมาค่อนข้างเยอะ แล้วหนูก็เชื่อว่าหนูไม่ใช่คนเดียวที่โดน ก็เป็นดาราหลาย
อ่าฮะ
ๆ ท่านนักแสดงศิลปินหลาย ๆ ท่านที่โดนเหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ช่างแบบ หนักใจเหมือนกัน เพราะเราต้องมานั่งคิด
อืม
ว่าเราจะทำยังไงดี
อืม
ให้เราไม่ได้ออกเป็นแบบว่าให้เรา neutral เท่าที่เป็นได้ เพราะว่าการที่เรามีกระบอกเสียงเนี่ย
อืม
หลายๆคนว่า oh why don't you come and use your voice ทำไมคุณไม่ออกมาใช้เสียง แต่การที่เราจะใช้เสียงอะเรามี
อืม
responsibility
อ่าฮะ
เราก็ต้องมารับผิดชอบเสียงที่เราพูดไปด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เข้าใจ100%เป็นเรื่องที่เรา strategy ของหนูคืออาจจะรอดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะมันอีกมี
อ่าฮะ
เพราะว่าถึงแม้เราจะมี main idea มันก็จะมีแตกแขนงนู่นนี่นั่นมามันอาจจะมี
อืมอืม
perspective อื่นที่เข้ามา เราก็เลยมีความแบบว่า รอก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของชา โดยคนที่มีเสียงเนี่ยพอเราจะพูดอะไร เราต้องเข้าใจลึกซึ้งเราต้องแน่ใจ
อืมอืม อืม
เพราะว่าการ the real change อะมันไม่ได้แค่ผ่านแบบโซเชียลมีเดียไปกดดันหรือไปยัดเยียดว่าเธอต้องคิดแบบฉันนะ เธอต้อง act up เหมือนฉันนะ
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะด่าเธอ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปกดดันเธอ แล้วคนที่เขาออกมาเพราะโดนกดดัน
อืม
หนูว่ามันอาจจะไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เราออกมาเพราะว่าเราเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ เราออกมาทำ action นั่นคือ the real change พี่ๆนักข่าวทุกคนคงจะเข้าใจหนูอยู่ในจุด
ค่ะ
อืม
ที่มันแบบว่า
ค่ะ
อืม
it's not easy to be here
เออ
ให้หนู
ค่ะแล้ว
อธิบายแบบว่าการศึกษาจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยเออ
ใช่ค่ะว่าคอมเมนต์ที่หนูได้มาก็คือ มันมีการเปรียบเทียบเยอะ แล้วก็มีถามว่าอุ้ยติช่าโตที่สวีเดนเนี่ย
อ่าฮะ
ทำไมแบบเขาไม่สอน democracy หรอ
อ่า
แล้วหนูก็บอกว่าเออเนี่ยที่หนูเรียนมาตอนอยู่ที่ต่างประเทศที่สวีเดนเนี่ยเขาสอน democracy ว่ามันคืออะไร แต่เขาอ่ะคุณครูจะไม่ออกความเห็นว่าฉันคิดแบบนี้นะ เพราะความคิดของคุณครูอะในฐานะ authority มันสามารถ sway ความคิดของคนอื่นได้ถ้าเกิดฉันคิดแบบนี้
อืม
แล้วไปบอกคนอื่นอย่างเงี้ยมันเขาไม่ทำนะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่าฉันแค่สอนเธอว่านี่คืออะไรนะ
อืม
ถ้าเกิดเธอจะไปคิดหรือไปมีความเห็นนะมันเป็นเรื่องของเธอ
อืม
ซึ่งหนูก็คิดว่าตัวหนูเองอะ การที่เรามี follower หรือมีคนติดตามเราอะไม่ว่าเราจะออกความคิดเห็นอะไร มันสามารถ influence ให้คนอื่นคิดเหมือนกับเราได้ ซึ่งหนูคิดว่าทุกคนควรจะมีเสรีในการออกความคิดเห็นในความคิดของตัวเอง
อืม
ในการแสดงออกของตัวเอง
อืม
แล้วหนูคิดว่าในความเห็นที่เป็นเรื่องแบบเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบเนี้ย
อืม
you can come out and say
อื
With your own free will ตอนที่คุณแบบต้องการจริงๆ คุณคิดมาอย่างนั้นจริงๆ when you can under your circumstances ในแบบว่าจุดที่ตัวเองอยู่ว่าทำได้ไหม เพราะว่าหลายคนต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วหลายๆอย่างเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะ play out ยังไง แล้วตอนเนี้ยเราคิดว่าเออมันอยู่ใน system แต่ system ของเรามันก็มี people in it and it's people who doesn't agree in the same ถ้าเกิดคนในประเทศคิดเหมือนกัน100%ทุกอย่างตรงกัน เราไม่มีปัญหาแน่นอน
เออ
มันจะ move กันไปทางเดียวกัน
อืม
แต่ตอนนี้ด้วยมันมีหลายความคิดหลายความแตกต่าง มันก็เลยจะมีความแบบอย่างนี้นิดนึงอะค่ะ
อืม
อืมแล้วติช่าจะจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงอย่างเช่นว่าการความกดดันหรือแรงอะไรต่างๆที่มันเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยในมุมของนักแสดงนะ
ตอน ค่ะในมุมมองของนักแสดงเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ในมุมของนักแสดงอะหลายๆคนจะโดนกดดันไง
อืม
คุณต้องทำแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้แบบนี้
อืม
แล้วมีเต็ม Twitter เต็มนู่นเต็มนี่เลยหลายๆคนจะรู้สึกว่างั้นฉันจะมาพูดยังไงดี ในเมื่อฉันอยู่ในจุดที่แบบว่า
อืม
ต้องรอก่อนอะหรือว่าดูก่อนหรือไม่อยากจะเป็น
ใช่เออ
too one sided เพราะบางอย่างเนี่ยเรา agree ถึงขั้นหนึ่งแต่มีอีกแค่บางจุดที่เราแบบอย่างนี้อย่างนั้นอยู่ เราก็เลยต้องรอแล้วอีกอย่างเนี่ยคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมพอเรื่องตัวเองพูดง่าย
อ่าฮะ
เออ
แน่นอนเรื่องตัวเองพูดง่ายเพราะมันเป็นเรื่องของหนูเอง มันเป็นเรื่องที่หนูไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบหลาย
เออ
ๆ ความคิดเห็น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่มันพูดง่ายไง มันเป็นเรื่องแค่แบบอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์จะเป็นความสัมพันธ์
อืม
มันไม่ได้ไป harm คนอื่น หรือไม่ไป influence ความคิดของคนอื่นในด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ
อืม
ใช่ฉันคิดว่ามันเป็น responsibility ที่คนที่มีเสียงมีกระบอกเสียงเนี่ย ควรจะ ปล่อยให้คนอื่นเขามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ให้เขาแสดงออกในแบบของตัวเองค่ะ
อืม
แต่
อ่า
อ่า
นี้หนูคงไม่ไปม็อบไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ we don't know that <laughs> ตอนนี้หนูยังพยายามจะแบบว่า แบบ watch observe the situation ค่ะ
สังเกตการณ์ก่อน
สังเกตการณ์ก่อนค่ะ
อ่า
มันควรจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะโอ
อ่ะ
โอเคไหม
เค
ค่ะ